ดูก็รู้แล้ว
น้ำอะไรเจ๊
ถ้าทำอะไรขายนี่ได้กำไรเลยนะ
ก็รู้แล้วนี่แม่บอกเยวันพูด บอกเปิดบางน้ำมันเยอะ ดูดิดูก็รู้แล้ว โหเยอะถูเกี่ยวนี้ด้วย เนี่ยน้ำเยอะเนี่ยขนาดนี้ยังเนี่ย
โยงหรอกลูกเล็กไม่ลองเลย
นี่ไงมันมีใหญ่เลยนี่นี่ดูเนื้อน้ำเนี่ย
ลองเองมาลองเอง
ช่างเลยช่างเอามาตักตักเอาไว้ในเรื่อง
ลูกเล็กแต่โยงเลยนะ
เป็นเหล็กที่มาจาก
โอ้ยน้ำนี่สุดยอดเลยเจ๊
มาอีกนะคือ
อร่อยเลยนะทีนี้กินแบบ
ขอส้มตำเลยน้ำหอมเลย
เดี๋ยวนี่หอมมะนาวแล้วโยกอย่าบ่น
ที่ไปเห็นภาพเลย
ใช่ไหม
เราไม่ตำเยอะนะจ๊ะเราตำทีละนิดเพราะเราขยัน
เยอะดีคนเยอะ
เออ
หายยังไงหากินเหล้าหรือเปล่า
โอ้ไม่กินหรอกเหล้านะพี่เอ้ยโอ้ยจริง
อะไร
ลูกเกานะกินเหล้านะบอกก่อน
พี่วันเมาก็ไม่นอน
ลูกเกาลูกเกากินเหล้าเนี่ย
ค่ะลูกสาวนั่งเป็นเพื่อนนะนี่
ไม่ลองเรานั้นกินล่ะ
ผงน่วงมึงใส่ยัง
โอ้ย
มึงใส่ตอนไหนยังมึงใส่
ไปแล้ว
เดี๋ยวก็เค็มอีก
บอระเพ็ดแล้วก็แช่โค้กลองกินขนาดขวดปั๊ม
โอ้อร่อยว่ะ
เผื่อมันหาย แต่กินนานไม่ได้นะกินได้แค่ประมาณสัปดาห์นึง
บัวไว้ก่อนมันจะเสีย
เดี๋ยวจะมีผลต่อตับ
เชื่อมันก็ยังพุมดเลย
ต่อตับ
อันไหนโปรโมท
เลยแต่ค่อยตามตอนเย็นได้กินอีก
มีบอระเพ็ดอยู่ซื้อเป๊ปซี่มา
หอมมะนาวปิ๊บเลยหอมหอมมะนาวมากเลยอะ น่ากิน
สักห้าสักห้าคืบแล้วก็ไปแช่ไว้สัก
เดี๋ยว ไอ้เบี้ยแหม
จริงจริงอันนี้
มันบอกเค็ม
มันเปรี้ยวตัดพอดีเลย ลองชิมดู
นี่มะนาวอร่อยแล้ว
ได้มันพูดไม่ได้ได้กิน
มันอร่อยมะนาวใช่ไหม
มะนาวอร่อยจริง
เออต้องชมมะนาวเจ้านี้
ไม่เอ๊ะมะนาวนะ
คนซื้อรอ
เห็นเสียงมาจากรถอ่ะเอาอะไรครับพี่ ได้ยินอย่างนี้นะ
เอาเลยอ๋อ ก็วิ่งหนีเลยนะเสียง
อะไร ทำไม
อร่อยเปรี้ยว
แล้วพี่วันอ่ะพี่วันกินอะไรเนี่ย กินก็ไม่กิน
โอ้ยใส่มะนาวแล้วกัน
กินเป๋แล้ว
ตามส่งที่นี้แล้ว
ไม่เปรี้ยวเป๋แล้ว
มะนาวก็ไม่กิน
อืม
เขากำลังรีวิว
ไม่ผิดไอ้ฟอไม่ผิดไอ้ฟอไม่ผิดหรอก ไอ้ฟอไม่ผิด
ต้มปลาอะไรเงี้ย
ทุกจนเดียวอ่ะ
ปลากระป๋อง
สามรอบอ่ะ
นี่เขากำลังรีวิว
อืม
เสียเท่งผ่านแล้วไปเนี่ย
ทำใหม่
พวกก็เก้ามาไหนผ่านหมดเลยของพี่สะใภ้เห็นมาเก้าเดือนผ่านแต่ว่าได้แค่สองเดือนเองก็มีรีวิวก็มีก็มีหนังแบบว่า
เออ
จำได้จริงนะ
เหรองั้นไม่เท่งมารีวิวจังเลย
ไม่ถ้าคนเข้าไปดูมันก็ได้อะ
เหรอ
สามล้านก็ได้ประมาณห้าพันกว่าบาท
เหรอมีด้วย
ครับขอผมเลยครับ
เออถูกต้องถูกต้องขอให้ผมด้วย
คราวหน้าคราวหน้านะเดี๋ยวลวกกินใหม่นะ
โอ้อยู่เยอะพี่
ย่อง
เนี่ยยิ่งโดนฝนเนี่ย
ไอ้ก็โยกอยู่นะไม่กลัวอะไรเดี๋ยวเก็บให้เราไม่ต้องไปนี่เลย เรื่องผักนี่บอกโยงเลยโยงเก็บ เป็นยาเป็นยา
แต่มันเป็นยา
เอาไหน
หวาน เอออร่อยอ่ะนู่นนู่นอ๋อส้มตำโถ่
เพลงตักไม่ถึง
บอกว่าเจี๊ยบตำอร่อยก็บอกนี่
เจี๊ยบ
มันกินในจานนั้นไปแล้ว
กินหมดจานนั่นเลยแล้วมันขึ้น
แล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แต่เจ๊ไม่กิน
เออ เรา ลดเปรี้ยว มะนาวลูกเดียว ก็เองลดเปรี้ยวให้
มะนาวแป้นเนาะ
น้ำเยอะนี่หนึ่งก็พอแล้ว
เดี๋ยวมันบีบแล้วจกจกเลยแล้วมันมีน้ำหอมนะ
น้ำอ่อน
น้ำ
โอ้ยปกตินู่นนู่นอยู่นู่นที่ตู้อ๋อยังไม่เปิดทำตามเขาได้
เจโกไม่เปิดมีกุ้งแห้งแต่เจโก
เลยเรียบสีทั้งสองบ้าน
โอ้คนจะมาก็สี่โมงเย็นค่ะ
สี่โมงครึ่งกว่าจะเปิดร้านอ่ะก็ต้องไปตลาดอีกครึ่งชั่วโมง ปั่นจักรยาน
โอ้ทำไมยิบอยากเนี่ย
อร่อยว่ะ
ถ้ายาต้องกินต้มตำไทย
ถ่ายรูปให้หัวหน้าดูหน่อยดิ
หัวหน้ายังไม่ตื่น
วันกินอะไรกินหมูกินหมูบ้าง
กี่โมงโอ้ยตื่นแล้ววันนี้บ่ายสาม ส่วนใหญ่จะคุย
หัวหน้าห้องที่จริงหิวข้าวป่านนี้ต้องลงแล้ว
ส่วนใหญ่จะคุยโทรศัพท์
ไม่ถ้าแกจะไปถ้าแกไปทำงานอ่ะแกต้องมาแล้ว
เขาหยุดเขาหยุดวันนี้หยุด
วันนี้หยุดแล้ว
ถ้าไปถามรู้ว่าหยุดหรอพี่แหม่มถาม
อุ้ยยังกินเนี่ยอร่อยดี
เคยเห็นมดกินผักไหม มดกินผัก
อร่อยเนี่ยยังกินเนี่ย ไปซื้อตีนขนมจีนมาคลุกอย่างเงี้ยอร่อย
ไม่เคยเห็นมดกินผัก
มากินผัก
เอาตีนขนมจีนนะคลุก
ใช่ ไอ้เจี๊ยบมันก็เข้าทางเลยมันชอบ
ไอ้ ของเจี๊ยบใจเย็นกูไม่แย่งมึงหรอก ทำลวกไอ้ด้วยโอ้โหใจเย็น
มันอยู่ที่คนลวกด้วยพี่ใส่เกลือป่ะ
ใส่ดิ
นั่นไง
ไม่ขม
แล้วเขาไม่ใจร้อนด้วยเขาเขาต้องให้น้ำเดือด
นี่คือลวกของผมคือต้มมันเละ
พี่แล้วน้ำเดือดปุ๊บยกยกขึ้นอย่างเงี้ยจะหนูบอกเวลาต้มผัก
ต้องคนต้มเข้าใจด้วย
ถ้าไปใส่อันเนี้ยต้อง
มันไม่อร่อย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอานี่นะเพราะว่ามันมันไอ้นี่เยอะต้องต้มไว้สักพักนึงอ่ะไม่ใช่ว่าเอาลงเอาลงแล้วเอาขึ้นอ่ะ ต้องต้มมันแล้วมันมันไม่อย่าง เขาบอกว่ากินกึ่งสุกกึ่งดิบมันยิ่งท้องเสียเขาอ่ะ
หัวหน้า
มันลุมนี่เป็นยาอยู่แล้ว
แต่ว่าลำพังมันก็
มันระบาย
มันระบายอยู่แล้วอันนี้